สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมทำไอ้เจ้ากรูดกับไอ้เจ้าจีจี้หลุดอีกแล้วนะครับ พวกมันสองตัวเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะ ผมจะให้ดู นี่ไง ตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้ากรูดกับไอ้เจ้าจีจี้เนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นะ โอ้โห มันเกาะอยู่บนสายไฟอะเล่นกันแบบ สนุกสนานมาก มันไม่คิดเลยว่าป๊าป๊ามันเป็นห่วงขนาดไหน ตอนแรกเนี่ยไอ้เจ้ากรูดมันหลุดก่อนนะ ไอ้เจ้ากรูดเนี่ยตอนนี้มันฉลาดขึ้นมากเลย มันเปิดประตูกรงเองได้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยอ่อนฝึกมาก เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาฝึกพวกมันเนาะ พอพวกมันหลุดทีนึงก็ตามยากมาก ท่านผู้ชมดูนะ ผมเรียกมันก็ไม่มานะครับ ผมใช้นกหวีดเรียกเนี่ย ปกติมันจะมานะ แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร มันไม่มาเลยนะ เจ๊ ผมละเสียใจมากที่มันทำกับผมแบบนี้ ผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าไอ้เจ้ากรูเนี่ยมันหลุดตัวเดียว และสาเหตุที่ไอ้เจ้าจีจี้มันมาอยู่เนี่ยก็คือผมปล่อยเจ้าจีจี้มาตามไอ้เจ้ากรูด ผมปล่อยไอ้เจ้าจีจี้มาตามไอ้เจ้ากรูดแล้วเป็นไง มันสองตัวอยู่แบบ สบายใจเฉิบ ไอ้จีจี้ ให้มึงมาตามไอ้กูด มาเล่นกับไอ้กูดทำไมเนี่ย มานี่ ปกติเจ้าจีจี้เนี่ยมันจะเชื่อฟังผมมาก เวลาไอ้เจ้ากูหรือเจ้ากรองเนี่ยมันหลุดเนาะผมก็จะปล่อยเจ้าจีจี้ไปแล้วมันก็บินร้องอักอักอักแล้วไอ้เจ้ากรูดเนี่ยมันก็จะบินตาม และปกติมันจะบินมาหาผมนะ แต่วันนี้มันไม่ปกติยังไงไม่รู้อะ ที่ฝึกมาทั้งหมดเนี่ย จำอะไรไม่ได้เลยไงวะ ดูมันนี่ไอ้เจ้าจีจี้ที่ผมปล่อยมาตามไอ้เจ้ากรูดเนี่ย มันก็ไปเล่นกับไอ้เจ้ากรูดไม่ยอมมาหาผมเลยเนี่ย ปกติเจ้ากองได้ยินเสียงของเล่นเนี่ย มันก็จะบินมาหาผมนะ เพราะว่ามันชอบเล่นเจ้าของเล่นนี้ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นไร กูด กรูดมานี่แล้ว กรูดมานี่มา ไอ้เจ้ากูดเนี่ย มันหลุดมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ แต่คอยดูถ้ามันกลับมานะ จะสั่งสอนให้เข็ดเลยเจ้ากรูดนี่ ดูมันเล่นกันดิ ดูมันเล่นกันดิ จีจี้ กรูด และครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ปกติผมก็ปล่อยเจ้าจีจี้มาตามเนาะ แล้วพวกมันก็จะอยู่บนสายไฟเนี่ย มันไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่บนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปอยู่ในห้องก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก แล้วก็ผมเชื่อว่ามันไม่ไปไหนไกลนะ มันจะอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวผมจะออกมาอีกทีนึง แล้วปกติเนี่ยถ้าผมออกมาแล้วเนี่ยพวกมันก็จะแบบรู้สึกว่าจะเล่นพอแล้วเนาะ พวกมันจะบินมาหาเราแล้วอ่ะ ก็จะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปพักก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีว่ามันเล่นพอหรือยัง ตัวเองสองตัว งอนแล้ว ทำไมกลับมาป๊าจะกลับแล้วนะ เพื่อนๆครับและตอนนี้พวกมันก็กลับมาแล้วนะ นี่ไงดูเจ้ากองดูเจ้ากรูดิ ดูเจ้ากรูดิ แม่งหอบเลยอะ ไอ้เจ้ากรูดอะหอบเลยอะผมก็หอบ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่า นกผมหลุดแล้วมันก็กลับมาแล้วมันหลุดหลายรอบมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะและเมื่อมันเล่นเหนื่อยพอหรือว่ามันเล่นเบื่อเนี่ยมันก็จะกลับมาหาผมนะ พี่จี้ อะไรนะ อะไรนะ